ตกอีกแล้วนะครับทุกคน ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วครับหนามาก อาช เดี๋ยวต้องทำเฮลบูบอยกินนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ มาแล้ว หิมะสองมาแล้วครับ <laughs> หมายถึงปีนี้นะครับผม อ่า คลิปก่อนเนาะ เบาดอนพามา ดูหิมะตก อ่า เป็น อ่า เป็นหิมะแรกนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ นี่ตกมาครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่ตกมาวันนั้นแค่วันเดียวนะครับ คลิปก่อนเนาะ ตกมาแค่วันเดียว แล้วก็ ก็ตั้งแต่คลิปโน้นมาจนถึงวันนี้นะครับ ก็เจ็ดวันเนาะ เจ็ดวันนะครับ คลิปที่เบาดอนถ่ายนะครับ ก็เจ็ดวัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าเบาดอนจะลงให้วันไหนนะครับ แต่ว่าจากหิมะแรกของวันนั้นนะครับ มาจนถึงคลิปนี้ที่เบาดอนถ่ายเนี่ยก็ ห่างกันเจ็ดวันนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ตกมาตกหนักเลยนะครับ จะสังเกตดูได้ว่ามันจะเยอะกว่าคราวที่แล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ขาวไปหมดเลย ดูสังเกต เอ่อ หิมะที่มันอยู่ตรง ตรงขอบ กำแพงนี้นะครับทุกคน หนามาก เห็นไหมครับ เยอะมากเลย หมู่บ้านข้างล่างนี่คือเป็นสีขาวหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเบาดอนจะ พา อ่า ลงไปเดินดูข้างล่างนะครับ ตามเบาดอนไปดูเลยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ คือเบาดอนเดินเร็วไม่ได้นะครับ ทุกคน มัน มันลื่นนะฮะ ตอนนี้หนามาก แต่ว่าอากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ ทุกคน ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนอุณหภูมิมันอยู่ตัวแล้วเนาะ แล้วก็ชั้นบรรยากาศข้างบนมันจะปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับ ที่เป็นขาวๆอยู่บนท้องฟ้านะครับ ทุกคน พอมันปกคลุมไปด้วยหิมะชั้นบนเนาะ ความอุ่นจากดินนะครับ มันก็ลงมา อ่า เอ่อ ความอุ่นจากใต้ดินนะครับ มันก็จะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ชั้นบรรยากาศข้างบนมันก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ มันก็เลยทำให้มันไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าวันไหนท้องฟ้าเปิดนะครับ ท้องฟ้าเปิดโล่งเลยนั่นนะครับ คือลมมันมาเนาะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก หนาวนะครับ หนาวกว่าวันที่หิมะตกด้วยซ้ำนะครับ แต่วันนี้หิมะตกก็จริงนะครับ แต่ว่า นี่ก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกคน แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่หนาวเท่าที่ควร นะครับ แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบหกองศานะครับ หรือว่าบ่าวอุดรใส่ชุด อ่า ใส่เสื้อกันหนาวมาก็ไม่แน่ใจเนาะ มันก็เลยทำให้ มันไม่หนาวเท่าไหร่ ความรู้สึกนะครับ แต่ก็ยังหนาวอยู่ดี <laughs> แต่ก็ไม่หนาวเท่าที่ควร เดี๋ยวตามบ่าวอุดรลงไปดูข้างล่างเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูในหมู่บ้านนะครับ ทุกคนดูรถนะครับ เราไม่สามารถเอารถออกไปข้างนอกได้นะครับ เพราะว่า มันถนนมันลื่นนะครับ ถ้าสังเกตดูถ้าตอนไหนที่หิมะมันตกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอารถออกไปข้างนอกได้ เพราะว่า มันถนนมันลื่นนะครับ จากหิมะที่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะอัดแน่นนะครับ ถ้ารถเหยียบมันจะอัดแน่นเป็นแผ่นๆ หิมะรอบนี้นะครับ เพิ่งจะตกมาเมื่อคืนนี้นะครับ ตกทั้งคืนเลยนะครับ ที่เราเห็นเป็นถนนมันเป็นน้ำอย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนอุณหภูมิข้างล่างตรงถนนมันยังมีความอุ่นอยู่นะครับ ทุกคน คือมันยังมีความอุ่นอยู่ มันก็เลยทำให้ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความอุ่นมันขึ้นมาทำให้หิมะที่มันอยู่บน เป็น อ่า เหมือนคล้ายๆหิมะแรกนะครับ มันก็จะทำให้หิมะนี้ละลายนะครับ แต่ถ้าพออุณหภูมิมันอยู่ตัวแล้วนะครับ หิมะถ้ามันลงมาเรื่อยๆนะครับ ติดกันถึงสองวันหรือสามวันนะครับ มันก็จะทำให้มันละลายไม่ทันนะครับ ความเย็นเต็มที่มันก็จะเป็นขาวๆเหมือนตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆ เอ่อ หิมะมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุกคนไม่ใช่อุณหภูมิ <laughs> อุณหภูมิเย็นขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หิมะมันหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใบไม้มันร่วงหมดแล้วนะครับ ทุกคน มันเหมือนหลังจากหิมะนี้มันก็จะกลายเป็น อ่ามีดอกไม้ขึ้นมานะครับ ใบมันจะหายหมดนะ จะเป็นดอกไม้แทนนะครับ แต่ว่าต้องหลังหิมะนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นฤดูของซากุระบานนั่นเองนะครับ หลังจากหิมะตกเนาะ จะเป็นฤดูของดอกซากุระบานนะครับ อันนี้ในหมู่บ้านนะครับทุกคน ตอนนี้สระข้างล่างเนาะ สระข้างล่างมันก็จะ ไม่ใช่สระดิครับ คลองน้ำ คลองน้ำข้างล่างนะครับ ทุกคนมันจะเป็น อันนี้นกเป็ดน้ำนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ดีนะที่น้ำมันไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ แต่หลังจากหลังจากนี้ไปนะครับ หลังจากถ้าเกิดหิมะมันละลายหมดนะครับ ถ้าความหนาวมันถึงชั้นบรรยากาศไม่ได้ มันน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ต่อให้หิมะไม่ลงก็ตามนะครับ ทุกคน มันจะเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิม ดูนะครับทุกคน อันนี้สวยมากนะครับ เป็นหิมะที่มันเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะครับ <laughs> สวยมากทุกคน บ่าวอุดรก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> ที่ว่า เขาจะไม่ค่อยมีที่จอดรถนะครับ ทุกคนจะไม่ค่อยมีโรงจอดรถ อ่า จอดรถเหมือนที่บ้านเรานะครับ อ่า บ้านของคนเกาหลีนะครับ ก็จะจอด จอด อ่า วางวา อ่า จะจอดทิ้งๆไว้กลางแจ้งอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็รถนะ ถ้าเกิดว่ามัน หนาวจัดๆนะครับ ทุกคน อ่า ตรงกระจกหน้ารถนะครับ มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะทุกคน ตอนเช้าต้องเอาน้ำอุ่นนะครับ เอาน้ำอุ่นมาล้างนะครับ ทุกคน อ่า ที่ปัดน้ำฝนนี่ห้ามปัดเลยนะครับ เพราะว่ากระจกจะเสียเนาะ ยิ่งถ้าวันที่หิมะตกนะครับ เขาจะไม่ค่อยเอารถออกไปข้างนอกนะ แต่ว่าที่บ้านเขามันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นถนนหลักๆ ถนนใหญ่ๆเนี่ย เขาจะมีความอุ่นอยู่ใต้พื้นถนนนะ เหมือนเขา เขาทำเพื่อที่จะเปิดให้ถนนมันอุ่นนะครับ เพื่อให้น้ำแข็งมันละลายให้รถมันวิ่งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถนนแบบในซอยใน หมู่บ้านอะไรอย่างนี้จะจะบางบางที่เขาจะไม่ทำนะครับ จะไม่ใส่ความอุ่นเข้าไปเนาะ เหมือนห้องหรือว่าอพาร์ตเมนต์ใน โรงแรมหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเตอร์นะครับ เขาก็จะมีการวางระบบความอุ่นนะครับ ทุกคนอ่าไว้ตามพื้นแล้วก็ตามผนังเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเน้นแอร์อย่างเดียวเนาะที่เกาหลีใต้ก็จะมีแอร์นะครับ มีแอร์ช่วงหน้าร้อน แล้วก็ช่วงกลางวันเออไม่ใช่ช่วงช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะมีพื้นอุ่นนะครับทำเป็นอ่า พื้นอุ่นผนังอุ่นนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับเครื่องทำน้ำอุ่นในห้องน้ำนะครับ ก็คือเปิดปุ่มเดียวก็จะอุ่นทั้งบ้านเลยนะครับ ก็ถ้าเข้าไปในบ้านนี้จะเอาร้อนแค่ไหนก็ได้นะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นช่วงอ่า อ่าถ้าออกนอกนอกบ้านนะครับ ช่วงหิมะตกนี่คือคืออ่าอุณหภูมิจะคนละอย่างกันเลยนะครับ อยู่ในบ้านร้อนนะครับ อยู่ข้างนอกคือจะหนาวนะครับ คนเกาหลีเขาก็เลยไม่ค่อยจะออกไปไหนนะครับ ทุกคน เขาก็จะอยู่กันแต่ในบ้านเนาะ นอกจากเขาจะออกมาเที่ยวมาอ่าถ่ายรูปมาเล่นหิมะอย่างเงี้ยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวอุดรก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนครับ เข้าหนาวแล้วนะครับทุกคน ครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ